สวัสดีค่ะพี่น้องพบกับตาล Hattha Channel นะคะ มาค่ะพี่น้องอยู่ในช่วงเข้าครัวเฮ็ดอาหารค่ะพี่น้องมีตาลสิเฮ็ดอาหารเมนูง่ายๆค่ะ นี่ปลากระป๋องของเราจากถุงยังชีพ <laughs> ตาลสิเอามายำค่ะพี่น้อง แรกๆแล้วก็เปิดปลากระป๋องเทเลยตาลบ่ได้อุ่นเด้อพี่น้องตาลกินเลย <laughs> บางคนเขาจะเอาไปอุ่นก่อน โอเค เทลงไปเลยตาลใส่แค่กระป๋องเดียวค่ะพี่น้องเพราะว่ากินคนเดียว มาเครื่องที่ตาลหั่นไว้ก็มีพริกแดง ใบมะกรูดแล้วก็ตะไคร้จ้ะ วิดบึ้มลงไปเลย สุดท้ายตาลก็บีบมะนาวสดราดเลย บางคนใส่พริกป่นนำก็แซ่บเด้พี่น้อง แต่ว่าตาลสิลองกินกับพริกสดก่อน ถ้ามันบ่โอเคตาลแฮ่งสิเพิ่มพริกป่น ก็คลุกเลยจ้ะให้มันเข้ากัน ง่ายมาก เมนูเร่งด่วน เมนูเด็กหอ ยำปลากระป๋องยั่วๆพร้อมรับประทานแล้วจ้ะ เดี๋ยวเจอกันบนโต๊ะอาหารเลยนะคะ สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีอีกครั้งหนึ่งนะคะ มาค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วสำหรับยำปลากระป๋องราดข้าวจ้ะ <laughs> เมนูเด็กหออีกเช่นเคย อาหารจานด่วนจานเดียวจ้ะ ว่าสิเฮ็ดแต่หลายมื้อเลยพี่น้อง <laughs> จนผักเหี่ยวหมดแล้ว อันนี้บ่ต้องแปลกใจนะ เป็นหยังหนาคือเป็นแนวนี้ คือตาลจะอัดคลิปรีวิวมาม่าชานมไข่มุกจ้ะ ถ้าพี่น้องเห็นคลิปนี้ก็แสดงว่าตาลลงคลิปชานมมาม่าไปแล้วเนาะ ก็เลยเพ้นหน้าให้มันเข้ากับมาม่าชานมไข่มุกซื่อๆจ้ะ มา รอบนี้เรากินเป็นข้าวค่ะ ยำปลากระป๋อง ประดับบารมีคือเก่าพี่น้องอันนี้ เอามาประดับให้มันเปื้อนแล้วก็เอาไปล้างไว้ใช้คือเก่า มา บิงอะไรลูก มีหมากวนให้ด้วยพี่น้อง คำแรกจ้ะ กินแต่ไข่ตาม ออกเค็มๆอยู่เด้ บีบมะนาวใส่กัน ต้องกินเปรี้ยวๆนะ เปรี้ยวๆเผ็ดๆ ใส่พริกไปด้วย ต้นหอมเหี่ยวๆพี่น้อง เอามาแกล้ม เมนูง่ายๆแต่อร่อย หิวข้าวพร้อมแล้วพี่น้อง ก็เลยอร่อย โอ้โห ส่วนมันน้อยโพด บ่มีแตงกวาแกล้ม อันนี้ตาลใส่ปลากระป๋องตาโลซาพี่น้อง ได้ชีส4ชิ้น บางกระป๋องก็ได้3แต่ว่าจะชิ้นใหญ่แน่ เมื่อกี้ตาลแต่งหน้าแนวนี้แหละ ลงไปซื้อข้าว ซื้อข้าวเปล่าจ้ะ <laughs> แล้วแมสมันปิดบ่สนิท แมสมันอันน้อย <laughs> คนก็มองอยู่ หน้ามันเป็นหยังวะเด้อ อร่อย ใส่เนื้อปลา ใบมะกรูดหั่น ตะไคร้ คลุกน้ำปลากระป๋องสักนิดนึง แต่น้อยๆมักกินยี่ห้อสามแม่ครัว แต่ทุกมื้อนี้บ่รู้ว่าเราใหญ่ขึ้นแล้วเราบ่มักหรือจั่งใด มันบ่แซ่บคือแต่ก่อนแหมสามแม่ครัว แต่ก่อนซอสมันสิหวานหวาน ซุมื้อนี้มันบ่ค่อยหวานจ้ะ คือจั่งคิดไปเองบุ มันบ่แซ่บคือแต่ก่อน หรือเราใหญ่แล้วเราก็ความชอบมันก็เปลี่ยนไปหรือเปล่าบ่รู้ แต่ที่มักกินยี่ห้อซีเชฟแหมพี่น้องเชฟเชฟอะจ้ะ กับมงกุฎทะเล ซอสแซ่บๆข้นๆนะ อันนี้ก็แซ่บรสฟ้า ก็กินได้หมดแหละพี่น้อง แต่ว่าถ้าให้เลือกก็สิเลือกเป็นยี่ห้อพวกนั้น มาม่าปลากระป๋องอาหารแห้งว่าเดะ อาหารสิ้นเดือน มาม่านี่บ่แม่นอาหารราคาถูกสิ้นเดือนแล้วเด้อพี่น้อง <laughs> แพงกว่าอาหารตามสั่งอีก บางรุ่นบางยี่ห้อ 50 กว่าบาทจ้ะในเซเว่น เป็นมาม่าเกาหลี <laughs> สิบอกว่ากินแก้ช็อตบ่ได้เลยเดะ แพงกว่าข้าวจานหนึ่งอีกอาหารตามสั่ง ผักสลัดพี่น้องเหี่ยวๆ ว่ายำถึงบักพริก ปกติกัดไอ้เครื่องยำตามเอา <laughs> เฮ็ดคลิปก็เลยหั่นให้มันงามนะ หมดแล้วจ้ะ คลิปต่อไปอาจเป็นตำบักหุ่งพี่น้อง ซื้อบักหุ่งมาไว้เบิ่งกันเนาะ ลางเทื่อกินแล้วไปกินนั่นกินนี่อิ่มลืมไป <laughs> เซาอยาก อร่อย อร่อยในงบ 30 บาท 40 บาท รวมเครื่องปรุง <laughs> โอ้ 20 เป็นนี่หว่าปลากระป๋องได้ฟรี ไปเลยค่ะพี่น้อง ฝากกดติดตาม กดถูกใจ ให้ตาลนำด้วยนะคะ ใกล้ถึง 1,000 Subscribe แล้ว ตาลสิได้ฉลองเนาะ พ้อกันเมนูหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ